สวัสดีผู้ปกครอง และนักเรียนทุกคน วันนี้ครูทองสุขอ่อนแจ้งจะมาสอนคณิตศาสตร์ต่อจากครั้งที่แล้วนะ ครั้งนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การลบแบบ มีการ ไม่มีไม่มีการกระจายนะ นะการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกินหนึ่งไม่เกินหนึ่งพัน อันนี้หัวข้อเรื่อง นะ การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งพัน หมายความว่า ตัวลบตัวตั้งจะมีตัวตัวตั้ง สามหลักแต่ไม่เกิน หนึ่งพัน มาดูหัวข้อเรื่อง การลบการลบจำนวนนับ ที่มีตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งพัน แบบไม่มีการกระจาย นะอันนี้หัวข้อเรื่องที่หนึ่ง หัวข้อเรื่องที่สอง การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้ง ไม่เกิน หนึ่งพัน อันนี้แบบมีการกระจาย เดี๋ยวกูจะอธิบายเรื่องว่าการลบแบบไม่มีการกระจาย อย่างไร การลบแบบมีการกระจายอย่างไรนะเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะให้นักเรียนดูทีละข้อทีละข้อดีทีละอย่างทีละหัวข้อ การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งพัน แบบไม่มีการกระจายนะ ก็คือการลบจำนวนนับ สอง สองจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งพัน แบบไม่มีการกระจาย ให้นำจำนวนในหลักเดียวลบ ขอโทษครับให้นำจำนวนในหลักเดียวกัน ลบกัน นะเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้นักเรียนดูลบทีละทีละขั้นทีละตอน นะ การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งพัน แบบ มีไม่มีการกระจาย อันนี้มาดูตัวอย่างเลยครับ การลบ มันจะมีตัวเลข มีมีมีตัวตั้งตัวเลขสามหลักนะ ตัวเลขตัวตั้งหลักเอ่อตัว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 ตั้งเท่ากับสามสามร้อย ห้าสิบเจ็ด นะ สามร้อยห้าสิบเจ็ดเจ็ดจะอยู่หลักหน่วยนะ ห้าอยู่หลักสิบนักเรียนทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันสามอยู่หลักร้อยเห็นไหมมันจะมีตัวตั้งอยู่สามหลักมีหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อย ลบด้วยนะลบด้วยหนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะหนึ่งร้อยยี่สิบสามนี่เป็นตัวลบ ใส่เครื่องหมายลบไปนะ นักเรียนสังเกตดูให้นักเรียนดูที่หลักหน่วยก่อนนะหลักหน่วยเนี่ยนะตัวตั้ง ตัวตั้งคือเจ็ดให้นักเรียนเวลาลบให้นักเรียนลบลบจากหลักหน่วยไปก่อนนะไม่ไม่ลบจากตัวอะไรข้างหน้านะไม่ใช่ลบข้างหน้าไปข้างหลังถ้าลบข้างหน้าไปข้างหลังเนี่ยมันผิดหลักของของคณิตศาสตร์ การลบจริงๆแล้วเนี่ยต้องลบลบจากหลักหน่วยนะ มาดูมาดูหลักหน่วยเจ็ด นักเรียนเห็นขึ้นมาแล้วเจ็ดลบสามนักเรียนอาจจะใช้ ศาสตร์สัมผัสนะอาจจะชูขึ้นมาเจ็ดนิ้วนะชูขึ้นมาเจ็ดนิ้วแล้วลบ ลบด้วยสามนะเจ็ดลบด้วยสาม ก็จะเหลือสี่ นะอาจจะอันเนี้ยอาจจะเป็นตัวเลขง่ายๆนักเรียนอาจจะใช้ ใช้มือนะใช้มือเห็นจะได้สัมผัสไปด้วยนะยกมือขึ้นมาเจ็ดเจ็ดนิ้วนะลบออกไปสามก็จะเหลือสี่นะให้ให้นักเรียนทำความเข้าใจอย่างนี้นะมาถ้านักเรียนเห็นนะเห็นเห็นเป็นรูปลักษณะของการ จำลองตัวเลขหรือจำลอง ตัว อักษรตัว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 ด้วยนิ้วมือเนี่ยนักเรียนจะจะจะเข้าใจง่ายนะ ด้วยด้วยกายสัมผัสนะ ต่อไปหลักสิบนักเรียนดูนะหลักสิบ หลักสิบ ก็ตัวตั้งคือเลขห้า ตัวตั้งเนี่ยเลขห้าอยู่หลักสิบตัวลบ คือสอง นักเรียนอาจจะชูขึ้นมาห้านิ้วนะชูขึ้นมาห้านิ้วลบออกไปสักสองก็จะเหลือสามนะอันนี้อาจจะเป็นตัวเลขง่ายๆนะหรือว่าให้นักเรียนทำความเข้าใจได้ง่าย ต่อไป อ่าดูดูว่าเมื่อกี้คุณยังไม่ได้ดูว่าผลผลลัพธ์ออกมาเท่าไหร่ห้าลบสองก็จะเหลือ เหลือสามเห็นไหม ง่ายๆต่อไป หลักร้อยนักเรียนดูนะว่าหลักร้อยหลักร้อยคือเลขสามนะ เลขสามลบด้วย ลบด้วยเลขลบด้วยหนึ่งนะ ลบด้วยหนึ่งสามชูขึ้นมาสามนิ้วแล้วก็ลบด้วยหนึ่งนะมันก็จะเหลือสองนะนักเรียนพยายามทำทำใช้มือช่วยด้วยก็ได้นะเพื่อจะให้เข้าใจแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้านักเรียนมาเรียงมาแล้วเนี่ยถ้าลบไปทีละหลักเนี่ยมันจะง่าย ถ้านักเรียนมองเห็นตัวเลขสามหลักเนี่ยโอ้โหสามร้อยห้าสิบเจ็ดลบด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบสามเนี่ย เพราะนักเรียน จะตกใจแต่ถ้าลบไปเพียงหลักหน่วยลบหลักหน่วยหลักสิบลบหลักสิบก็ดูตัวเลขนะดูตัวเลขมันจะเข้าใจง่ายหลักร้อยก็คือหลักลบด้วยหลักร้อยนะอันนี้คือการลบแบบ ไม่มีไม่มีการ กระจายหรือไม่มีการขอยืมนะพอในหนังสือเนี่ยอาจจะมีเขียนไว้ไว้สองอย่างแบบไม่มีการกระจายนะหรือ ไม่มีการขอยืมนะอ่าต่อไปหัวข้อเรื่อง นะ การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้ง ไม่เกิน หนึ่งพัน เหมือนกัน แบบแบบมีการกระจาย แบบมีการกระจายเนี่ยคือมีการขอยืมนะ คือตัวตั้ง ตัวตั้งเนี่ยหมายความถ้าอยู่หลักหน่วยเนี่ยตัวตั้ง จะน้อยกว่าตัวลบนะคือพูดง่ายๆเลยตัวตัวลบเนี่ยจะมากกว่าตัวตั้งเดี๋ยวมันมีคำเขาเรียกว่า เขาเรียกว่ามีกฎของการลบนะ การลบจำนวนนับสองจำนวนให้นำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกันอ่าครูอธิบายไปแล้วเมื่อกี้นี้การลบจะมีการกระจาย จำนวนจากหลักสิบไปหลักหน่วยนะ เมื่อ จำนวนในหลักหน่วยของตัวตั้งน้อยกว่าจำนวน น้อยกว่าจำนวนในหลักสิบ ในของในขอโทษทีในหลักหน่วยของตัวลบนะเดี๋ยวมันจะมีตัวอย่างให้ดู และจะมีการกระจายจากหลักร้อย ไปหลักสิบเมื่อ จำนวนในหลักสิบของตัวตั้งน้อยกว่า จำนวนในหลักสิบของตัวลบนะ อันเนี้ยนักเรียนอาจจะฟังฟังแล้วอาจจะยังไม่เข้าใจจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรมากเลยคือตัว ตัวตั้งน้อยกว่า น้อยกว่าตัวลบคือตัวลบมากกว่าอ่ามาดูตัวอย่างให้เห็นได้ชัดเลยนะ อันเนี้ยนักเรียนจะเข้าใจง่ายเมื่อกี้อาจจะอ่านแล้วหรือว่านักเรียนอาจจะสับสนนิดนึงนะอ่ามันตั้งตั้งลบลบยังไงนักเรียนจะมาดูตรงนี้นะ เห็นไหมนักเรียนเนี่ยตัวตั้งอ่าดูโจทย์ สองร้อยสามสิบห้า สองร้อยสามสิบห้าเนี่ยเป็นตัวตั้ง ห้าอยู่หลักหน่วยสามอยู่หลักสิบ สองอยู่หลักร้อย นะแต่นี้ลบลบด้วยเท่าไหร่ ดูเครื่องหมายลบนะเครื่องหมายลบขึ้นมาแล้วลบด้วยหนึ่งร้อยสิบแปดนะนี่จะนักเรียนจะเห็นได้ชัดเลยว่า ตัว ตัวลบเนี่ยมันจะมากกว่านะมากกว่าตัวตั้ง ทำยังไงก็มีกฎอยู่ว่าถ้าตัวลบ มากกว่าตัวตั้ง คือลบไม่ได้ลบไม่ได้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นตัวลบเนี่ยต้องไปยืม ที่หลักสิบนะยืมที่หลักสิบมา ยืมมาหนึ่งหนึ่งหรือยืมมาสิบหนึ่งแต่ถ้าบอกว่ายืมมาหนึ่งหนึ่งเนี่ยนักเรียนบอกยืมหนึ่งมันก็มารวมกับเป็นห้า จริงๆแล้วมันขอยืมมาสิบหนึ่งนะครับตามตามกฎของการของของคณิตศาสตร์นะถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะแต่จริงๆแล้วมันก็ถ้ายืมหนึ่งหนึ่งถ้านักเรียนเข้าใจแล้วก็คือสิบห้านั่นเองนะแต่นี้คุณจะอธิบาย ง่ายๆไปก่อนนะครับว่าสมมุติว่าตัวนี้ ห้า ไปขยืมสาม สามถูกยืมมาแล้วตัวสามเนี่ย มันจะเหลือสองเพราะก็ยืมหลักสิบมามันก็มาเท่ากับสิบ นะสิบบวกกับห้าเป็นสิบห้าเนี่ยเห็นไหม ลบได้ละแต่นี้คือของเดิมมีห้ามันลบไม่ได้ต้องไปยืมมาสิบหนึ่งก็เป็นสิบห้านะที่ที่คุณเห็นในในช่องหลักหน่วยเนี่ยเพราะฉะนั้นแปดลบได้ละแปดตัวนี้ไม่ใช่ลบห้านะครับลบสิบห้าแล้วนะครับ แปดลบสิบห้าก็เหลือ นักเรียนอาจจะนับต่อก็ได้นักเรียนวิธีการคิดการลบเนี่ย นับไปจากแปดให้นับให้ได้ถึงสิบห้านะเหลือเท่าไหร่ก็จะเหลือเจ็ด นะพอเหลือเจ็ดปุ๊บนักเรียนก็เอามาใส่ ใส่ที่หลักหน่วยนะครับ เสร็จแล้ว สามถูกยืมไปแล้ว หนึ่งหนึ่ง นะพอมันอยู่หลักสิบก็จะเหลือสองเห็นไหมเหลือสองเพราะฉะนั้นหนึ่ง ลบสองก็จะเหลือ หนึ่งนะขึ้นมาแต่นี้หลักร้อย หลักร้อยเนี่ย มันคงที่นะครับไม่มีการยืมหรือว่าไม่ได้เดิมๆเลยนะยังสองคงที่เพราะฉะนั้นเวลาลบเราก็ลบตามหลักร้อยก็คือหลักร้อยไปเลยนะหนึ่งลบสองก็เหลือ หนึ่งนะ อันนี้เป็นการลบแบบมีการกระจายหรือการขอยืมขอยืมก็คือยืมหลักหน่วยมายืมหลักสิบถ้าหลักสิบไม่พอหลักสิบก็ไปขอยืมหลักร้อยแต่อันเนี้ย มันมันหลักสิบมันพอนะหลักร้อยก็คงเดิมนะเดี๋ยวนักเรียนจะมีในแบบหัดให้เข้าใจดียิ่งขึ้นนะเดี๋ยวกูจะสั่งในแบบฝึกหัด นักเรียนมาดูนะครับนะเดี๋ยวมาดูการทำแบบฝึกหัดนะการทำแบบฝึกหัดเนี้ย มันก็จะมีอยู่ในหนังสือครับเดี๋ยวกูจะพิมพ์เป็นชีตหรือว่าไฟล์งาน หรือพิมพ์เป็นคำสั่ง ลงในชีตอยู่ในให้นักเรียนเข้าใจ อันนี้นะคือหนังสือแบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนเข้าใจนี้ว่าหนังสือแบบฝึกหัดอันเนี้ยนะมันมีหนังสือคู่มือเป็นโจทย์แต่อันเนี้ยให้ทำในหนังสือเลยนะมันจะมีอยู่ที่หน้าเจ็ดสิบเจ็ดนะเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด มีอยู่ทั้งหมด สิบสองข้อ อันนี้นักเรียนทำสามารถทำได้เลยเติมในหนังสือเลย นะนักเรียนเคยทำตั้งแต่ป หนึ่ง แล้ว นักเรียนสามารถจะทำในหนังสือ ลงมาหนังสือนะคือลบหลักหน่วยก็คือลบหลักหน่วยหลักสิบก็คือลบหลักสิบได้เลยนะแต่ข้อมีข้อแม้อยู่ว่า ห้ามลบหลักสิบก่อนนะนักเรียนต้องลบหลักหน่วย หลักหน่วยเป็นหลักนะเดี๋ยวพอนักเรียนไปไปเจอโจทย์ที่มีการขอยืมพอนักเรียนลบจากหลักสิบเนี่ยพอไปถึงหลักหน่วยนักเรียนทำไม่ได้ละ ไม่รู้จะมันผิดหลักคณิตศาสตร์นะครับ ต่อไปครับ อันนี้หน้านี้มันจะเป็นการ ลบแบบ แบบไม่มีการกระจายหรือการลบแบบ ไม่แบบไม่แบบไม่มีการยืมนะไม่มีการขอยืมนะ ส่วนหน้าที่เจ็ดสิบเก้าอันเนี้ย มีการลบแบบมีการกระจายนะให้นักเรียนดูว่าการกระจายหมายความว่าถ้าตัวถ้าตัว ตัวตั้งน้อยกว่านะน้อยกว่าตัวตัวตัวลบตัวลบมากกว่า ก็ให้นักเรียนไปยืมจากหลักหน่วยเนี่ยไปยืมหลักสิบนะนักเรียนทำความเข้าใจง่ายๆอย่างนี้เขายืมมานะอย่างสมมติว่ามันมีมันมีอยู่หนึ่งหนึ่งถ้าหนึ่งลบ ลบหกลบหนึ่งไม่ได้หนึ่งตัวเนี้ยต้องไปขยืมหลักสิบนะหลักสิบมาหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ดนะแต่นี้หกลบสิบเอ็ด นักเรียนก็เข้าใจแล้วหกลบสิบเอ็ดนะสิบเอ็ดลบได้ละแต่ททีแรกเลยเนี่ยลบไม่ได้เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่นักเรียน ตัวที่ถูกยืมมาแล้วเนี่ยจะต้องถูกตัดไปหนึ่งหนึ่งนะครับ นะเขายืมมาสิบแต่ถูกตัดไปหนึ่งหนึ่งจาก จากตัวอย่างนี้เนี่ยมีอยู่ แปดถูกยืมไปหนึ่งก็เหลือเจ็ดนะยกตัวอย่างง่ายๆนะ พอพอลบหลัก หลักสิบแล้วนักเรียนก็ลบเลยต้องต้องตัดทอนหลักสิบไปด้วยที่ถูกยืมนะ ส่วน อันนี้มีทั้งหมด ทั้งหมดสิบข้อนะครับนักเรียนทำในหนังสือได้เลยหนังสือแบบฝึกหัดเนี่ยมีทั้งหมดสิบข้อนะนักเรียนสามารถจะทำแล้วก็ขีดนะอันไหนถูกยืมนักเรียนก็ขีดลงในหนังสือแล้ว เดี๋ยวเวลามามาที่โรงเรียนครูจะให้ลองทำทดสอบอีกทีว่าให้นักเรียนทำลงในสมุดนะ พอไปถึงโรงเรียนเนี่ยครูจะอธิบายให้ละเอียดเลยหลักหน่วยยืมหลักสิบใช้สีระบายการยืมมีการตัดทอนลงไปสีนี้ไปยืมอยู่แบบนี้เดี๋ยวมาโรงเรียนครูจะทบทวนให้อีกทีนึงโดยใช้สีเนี่ยเป็นตัวแยกให้นักเรียนเข้าใจ ง่ายยิ่งขึ้น อ่าต่อไปครับ แบบฝึกหัดหน้าแปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นการลบเหมือนกัน นะ คือการลบเนี่ยแต่เป็นการลบตรวจคำตอบนะให้นักเรียนดูด้วยลองทำตามตัวอย่างเลยนะครับตัวอย่างมันอยู่ที่หน้าแปดสิบนะครับคือ คือตัวลบเนี่ย การหลักการลบนะนักเรียนดูนะอันนี้มีทั้งหมดอยู่สี่ข้อเท่านั้นข้อข้อที่ตรวจคำตอบมีสี่ข้อนักเรียนลองทำมาก่อนนะครับให้นักเรียนลองทำดูว่าการลบเนี่ยคือการลบปกติแต่มันจะมีการตรวจคำตอบเข้ามาเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง ตัวตั้งลบด้วยตัวลบ เท่ากับผลลบ คือเอาผลลบมาบวกกับจากจากลบมาเป็นบวกคือการตรวจคำตอบบวกให้เป็นตัว ผลลบบวกตัวลบเท่ากับตัวตั้งนะคือเป็นการตรวจคำตอบอันนี้แบบมันจะเป็นแบบง่ายๆคือลบมาแล้วก็เอาผลลบมาบวกกับตัวลบ ก็จะเท่ากับตัวตั้งพอดีเลยนะ คือเท่ากับตัวตั้ง อันนี้มันเป็นตัวอย่างแบบง่ายๆมีสี่ข้อให้นักเรียนลองทำดูก่อนเดี๋ยวถ้าตรวจคำตอบจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้จะต้องทำลงในสมุดนะพอดีมันมีการลบอยู่ในหนังสือแล้วให้นักเรียนทำตามตัวอย่างนะครับ วันนี้นะครูก็ ขอ นะสรุปนะ สามหัวข้อนะข้อที่หนึ่งคือการลบแบบไม่มี แบบไม่มีการกระจาย ตัวข้อ ตัวอย่างที่สองคือการลบแบบ มีการกระจาย มีการมีการขอยืมนะมีการมีการกระจายมีการขอยืมกันแล้วก็การลบแบบตรวจคำตอบนะ วันนี้ครูทองสุขนะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวพอมาที่โรงเรียนเนี่ยเราจะทำความเข้าใจให้ดียิ่งขึ้นนะไอ้เรื่องการตรวจคำตอบหรือการลบแบบกระจายการลบแบบไม่มีทดหรือมีทดเนี่ย เรามาทำในสมุดเนี่ยจะช่วยให้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้น วันนี้ครูทองสุขนะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ